มีนาว ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
<laughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานั่งกินข้าวกันที่ห้อง
นี่อยู่กับโมกับนิวนะ
ใช่
ก็คือวันนี้เขาไปเล่นดนตรีมา แล้วนี่เพื่อนมาห้องมากี่คน
เพื่อนมากัน4คน นี่ เพื่อนมากัน4คนมานั่งเล่น แล้วก็ด้วยความหิวโหย <laughs> ไม่ได้กินข้าวมาจากบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยสั่ง Bonchon
แล้วเขากลับมาเขาหิวเขาก็เลยมาดู
หิวโหยมาก
นี่สั่งมาแล้วกินแบบ โอ้โหเหลือยังเยอะอะเหลือกินได้อีกหลายคนเลยใช่ไหมแล้วก็
ก็เลยเสร็จน้องเหรอ
ใช่ แล้วก็มีอันนี้อีก นี่คืออะไร
อูด้งผัดกิมจิ อันเนี้ยอร่อยมาก
ใช่ อันนี้ที่เราเคยลองกันครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ในคลิปที่ไปเซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะ นั่นแหละ แล้วลองกันครั้งแรกแล้วแบบอร่อยจัด แล้วเพื่อนมาเล่นอะไรกัน
เล่นกัน
เล่นอะไร มาทำอะไรกัน
นั่งคุยกัน
หรอ โมมีน้ำไหม ใส่น้ำสีดีกว่า
เดี๋ยวไปทำให้นะ
นี่ อันนี้คือการยืนยันว่า เป็นของเหลือจ้า
เป็นของกินกินไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเขาก็กินได้นะ นี่คือข้าวเหนียวใช่ไหม
Sticky rice
หลายๆคนจะไม่เห็นกันเดี๋ยวเอาใส่จานให้ดูดีกว่า น้องโมเอามาเลี้ยง
เพราะว่า
ไม่รู้อะ
ไม่อยากเปิดมือ
เดี๋ยวเขาก็เปิดแหม
โคตรเยอะอะ
โอ้โห กินไม่หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่แช่ตู้เย็นเวฟได้อีกมื้อเลยเนี่ย
ด้วยความโมโหหิวกันไง
คือเพื่อนมา4คนแล้วแบบสั่งกันเยอะมากแล้วกินไม่หมดเนี่ย โคตรดีอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
กี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้นเนี่ย
น่าจะประมาณ500 กว่าบาท อันนี้คือสุดยอด ถ้าใครไปนี่อย่าลืมสั่งนะ
สั่งว่า
อูด้งผัดกิมจิ นี่
นี่ข้าวเธอ
แล้วแบบมีไข่กุ้งแบบ
เล็กๆ
กรอบๆด้วย นี่ อร่อย
อร่อย นี่มื้อนี้เขาก็แบบกินฟรีเลยเดี๋ยว <laughs> อร่อยด้วย เพื่อนหมอชวนเพื่อนมาบ่อยๆนะ พาเพื่อนมาแอบเล่นการพนันกัน นิสัยไม่ดี เราจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
เล่นตากันตาลาบาส
<laughs> ตาละบาทอะ
น่าสงสารเพื่อนๆที่ชอบดูตอนดึกอะแล้วก็เมนมาบอกว่าแบบเราอะทำร้าย
และเราทำร้ายไหม
แต่ว่าก็ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากหิวก็ต้อง นั่งดูตอนกลางวันนะ
นั่งดูตอนไหนก็ได้แต่ว่าเอาข้าวมากินด้วยกันก็ได้ถือว่าเป็นแบบเพื่อนนั่งกินกันแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีเบคอนด้วย อย่างนี้เห็นไหมลูก
จกเลยจ้า อะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืน
เปิดตีหนึ่งแล้ว
เหรอ
มาเดี๋ยวดูเวลา ตีหนึ่งครึ่งแล้วเธอ
เหรอ
สั่งกันมาตอนกี่โมง
ประมาณ3 ทุ่ม
ตอน3 ทุ่มยังอร่อยอยู่เลยนะ รสชาติแบบยังเข้มข้นอยู่เลยถ้าใครที่เคยกิน Bonchon ก็จะนึกรสชาติมันออก อร่อยจัด
อร่อย
เป็นเพื่อนไม่จา
เป็นคนพูดน้อย
แต่
แต่น่ารัก เผ็ดแล้ว
ก็สั่งมารสเดียว
ข้าวเหนียวเบคอนสาหร่าย
เข้ากันไหมเนี่ย
ฟิวชั่น
<laughs>
กินให้หมดเลยไง
ไม่หมดหรอก
เขาต้องอิ่มเลย กินกับเพื่อนแบบแต่มันได้เยอะมากเลยนะ
เธอสั่งกันมาเยอะอะเดี๋ยวเหลือเก็บไว้เวฟกินตอนเช้า
เส้นแต่สาหร่าย เป่าทำไม
นึกว่ามันร้อนนะ
ทำเหมือนเขาอะดิ ชุบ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  คำนี้ขอมอบให้กับ ตัวเองค่ะ อันนี้เราสั่งมาเป็นแบบเผ็ดนะ มันก็จะมีรสแบบไม่เผ็ดด้วยนะ แต่ว่าชอบกินเผ็ด สำหรับคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมานั่งกินที่ห้องนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน
กับไก่ Bonchon
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจเราเนาะ ดีใจมาก อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ไม่พลาด เพราะว่าเราอยากอ่านเนาะ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย
กับช่อง
มีนาว
บ๊ายบาย
มีนาว
บาย โอ้แล้วมาบักแตงโม โอ้แล้วมันบักต้มโอ
มีนาว